คลิปนะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ นี่นะคะกำลังขนเสบียงกันนะคะ
ไปนาไป
โจกับบ่าวนุนะคะ ช่วยกันนะคะ เตรียมของออกไปนานะคะ
กินสิก่อนนะ
เออ
โน่นโน่นโน่น มีไหม
อะหยัง
กินสิ
นั่นน้ำจิ้มลูกชิ้นได้ในถุงนี่
เออนะแม่บอกว่าบอกให้ดู
นี่เท้าขา เออนี่นี่นี่
เอออันนั้นเอาวางตาหากเด้อกระปุกแจวเด้อเสียอย่าเอาไปใส่ถุงพายเด้อ เตรียมแล้วนะคะ ตอนนี้นี่นะคะ เตรียมเสบียงออกไปนานะคะ
นี่เราห่อยามาไปไว้ใช่ปะ
นี่บอกว่าอยู่นี่ อยู่ข้างตู้นี่ไหม เตรียมขนเสบียงขึ้นรถแล้วนะคะ ตอนนี้ บริเอาทรายลงมาชาร์จแบตข้างล่าง เดี๋ยวมาดูนะคะ กับข้าวเรามีอะไรบ้างนะคะ บ่าวนุทำอะไรเนาะวันนี้ อ๋อนี่ตำแจ่วนะคะตำแจ่วบ่าวนุนะคะโอ้เป็นตาแซ่บแท้ ทอดปลานะคะทอดปลาทอดหมูนะคะอ่าโดยฝีมือ
แม่ก็บอกปิดไฟจะโดนแล้วลูกชิ้นปลามันเปื่อยเลย
บ่าวนุนะคะ บอก โอ้ยลืมเนาะ
บอกว่าปิดไฟไว้ปิดไฟไว้ตรงนี้
จากแล้วบ่ได้ยินก็ข้าวนึ่งมาแล้วเลย
นี่ว่าล่ะ
นี่ค่ะก็มีลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นนึ่งนะคะ เมื่อวานนะคะมี เอฟ ซี นะคะมี เอฟ ซี อ่าซื้อมาฝากภาษานะคะ โอ้ยเฮาเลยบ่ได้กินข้าวเลยบาทนี้นะคะลุงเสือคนกระติบข้าวเมื่อนาเบิดพี่น้อง
รู้สึกเอาข้ามมือหน้ามัน
ก็เตรียมเอาขึ้นรถกันนะคะ บ่าวนุกับโจ้นะคะจะเอากับข้าวไปส่งนะคะแล้วก็จะไปไถนาด้วยนะคะ ภาษาก็จะไปธุระกับแอดชิดนะคะ
ขาดได้ปะ เดี๋ยว ว่าขาดหรอ
ไปนาครับไปนาไปนาไปนา
เอา <coughs> ไปล่างหนาแน่โอ้ยอย่าคาบเด้อถ่ายคลิปอยู่ อ้าวโจ้ขนของขึ้นรถเลย กับข้าวนะคะ
ตัวนี้ที่ ต้องให้ภาษามุนพวงมาลัยเด้อต้องให้พี่ชิดมุดเด้อ
พี่เดี๋ยวถือมาให้มันเลยแม่
จะสื่อมันจะสื่อมัน
เอาเงินมาคุณลูกเอ้ย
บอก
เออ
นั่น
อ่าอ่าอ่า
ค่าแบตมาเลย
ฮะ
เอาค่าแบตมาด้วยหน่อยครับผม
<laughs> น่าเน้นบ่ เขาท่วงแล้ว อ่านี่นะคะเตรียมเสบียงขึ้นรถนะคะ อีหยังบ่มีก็ไปแล่นซื้อบ้านน้องโดนพุ่นละน้ำแข็งค่ะ บอกให้เราเอามาส่งมาเศร้าเราก็บ่เห็นเอามา
หมดแน่ อานุฮะเข้ากล้อง
ใช้ราคากล้องเฮาเด้เอาไปแล้วบ่
นี่ดิ
แม่นบ่ เฮาเบิ่งคือจังใหญ่แท้ฮะ ไปโลดแม่สิใช้ตัวนี้ล่ะ เอาออกจากปากแหน่ผู้นึงถ่ายคลิปอยู่
เอาคนนั่งข้างในหรอก
โน เอาออกแหน่ผู้นึงถ่ายคลิปอยู่ ไปแล้วนะคะบ่าวนุนะคะบ่าวนุกับโจ้นะคะ นี่ค่ะเตรียมไปส่งเสบียง โอ้โจ้นั่งชมวิวข้างหลังบ่ โจ้ไม่ยอมนั่งข้างหน้านะคะ อ่าชมวิวข้างหลังนะคะชมวิวข้างหลังนะคะ ไปแล้วนะคะเอากระสอบอันนี้ กระสอบน้ำแข็งข้าเจ้าเอาลงมาโจ้ตัวนี้นะ ใครเอาขึ้นรถนออ่าอันนี้กระสอบน้ำแข็งนะคะ โอ้ โซเฟอร์นะคะโซเฟอร์หัวหยองไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้แดดก็ออกแล้วนะคะ วันนี้อากาศก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะ เตรียมเสบียงไปเต็มที่นะคะน้ำนะคะน้ำแข็งเนาะน้ำแข็งเราก็ซื้อเป็นกระสอบไปเลยนะคะ ไปแล้วนะคะบ่าวนุพาโจ้ไปซิ่งไหนเนาะ เตรียมออกไปนากันนะคะ นุ่มนิ่มคือโดนแท้นุ่มนิ่มนี่นะคะ ไปแล้ว อ่าเดี๋ยวภาษาก็จะไปธุระนะคะ ของไผ่นี่ เบิดแล้วไปแล้วนะคะ อ่าออกไปนานะคะ แดดแรงมากนะคะตอนนี้เนาะ โอ้ เดี๋ยวป้าสาก็จะมาเคลียร์ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว เราก็จะเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวเข้าวานอนนะคะ เดี๋ยวป้าสาขอเคลียร์แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย อีกนาทีครึ่ง ยางเลาะก่อน นี่นะคะ แดด วันนี้แดดแรงมากนะคะ แดดแต่เช้าเลยนะคะ นี่ค่ะ ฮะ แอดชิดก็ไม่กล้าดับเลยนะคะเนาะ ไม่กล้าดับเครื่องรถเลยนะคะ ทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าสามา ดูบ่าวนุปิดแก๊สหรือยัง ปิดถังแก๊สก่อนนะคะ นึ่งลูกชิ้นนะคะ ทำความสะอาดแก๊สนะคะ เพราะว่า ทอดนะคะ ทอดน้ำมันก็กระเด็นนะคะ เตรียมตัวนะคะ สายชาร์จอันใดชาร์จไดโนชาร์จแบตไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าจะต้องเข้าวานอนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ เปิดเอาแปดนาทีนี่ติด <laughs> อะไรเงี้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ